ใจเย็นๆ
การขาก็ยาว
ที่มันเย็นที่มันเย็นเพราะน้ำมันท่วม
มันพัดพัดน้ำขึ้นมาใช่ไหมคะ
ที่นี่เขาขายนะ ขายล้านสี่ใครจะซื้อมาปลูกบ้านอยู่ไหมเนี่ย เนี่ย
ต้นซอย
ต้นนี่แหละอันนี้แหละ
ต้นซอยแล้วเหรอครับ
เออนี่แหละเขาบอกว่าต้นซอยเนี่ยคืออันนี้แหละ
เต็มที่เดินถอยหลัง
โอ้ดุด้วย
ว่าไง
กัดแม่ตัวใหญ่
เด็กๆ
ซ้ายนะครับขวามา หลบเลยครับหลบเลยครับที่ซ้ายครับที่ซ้ายครับที่ซ้ายครับระวังนะครับ ที่ซ้ายที่มือ ใช่ใส่ ใส่ด้วยป๊อปมีรถ
ไม่เท่าเหรอ เหรอดันไม่เข้าเหรอ อ๋อเหรอ
ถึงแล้วนะจ๊ะ
อ๋อใช่มันสูงกว่า ไม่เป็นไรเราเปิดประตูใหญ่อย่างเดียว โอ้ยทรายมันกระโดดขึ้นมาอย่างนี้เหรอเนี่ย ถึงแล้วจ้า
เรียนเชิญครับออฟฟิศมั่งคั่งมั่งมีสีสุขร่ำรวยครับ
สาธุสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ก็เปิดแอร์
ไม่เปิดแอร์ล่ะจ๊ะ
แต่ไม่ต้องเปิดก็ได้มั้ยเพราะว่าคนมันเยอะไงเดี๋ยวเปิดหน้าต่างถ้าเปิดหน้าต่างลมจะเย็นมากนะ เปิดหน้าต่างทุกบานเลยเปิดให้หมดเลย เปิดฝั่งไหนก็ได้เอาฝั่งนี้ก็ได้เออ เปิดหน้าต่างทุกบานได้เลย เดี๋ยวข้างบนค่อยเดินเที่ยวเอานะ ข้างหลังลมเย็นมากใช่ ใครอยู่ข้างหน้าก็ได้อยู่ข้างหลังก็ได้อยู่สุดๆเลย ไปสุดเลย
เดินมาก่อน
จะเป็นลมแล้ว อ้าวเขาไม่ได้ปูขอบเหรอ เขาก็ใช้วิธีหยอดปูนเอาไม่ได้ก่อ
เพราะเราเดินมา นี่สบายเลยเนี่ยโอ้โหวิววิวล้านแปดเลยค่ะอาจารย์
เข้าแล้ว เข้าเนี่ย
มากินหมูกระทะได้นะ
จ้ะ
ซึ่งวันนี้เราจะกินหมูกระทะวันแรก เฉพาะพนักงานออฟฟิศ คนอื่นไม่เกี่ยว
ดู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 หมีดูหมี
เพราะวันนี้เดี๋ยวเสร็จจะไปประชุมประชุมออฟฟิศ
อะไร อ่ะ
เสร็จเลยเสร็จเลย
อดเลย
คนที่เกี่ยวข้องกับงานได้จัดซื้อได้
เออ เฉพาะพนักงานนะจ๊ะพวกเธอไม่เกี่ยว
ดีมากเลยอ่ะทุกคนดูดูดูวิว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 ดู
ออกมาดูบรรยากาศข้างนอกได้ลงมาได้นะ
ดูวิวทุกคน
เผื่อใครอยากใครอยากจะดูบรรยากาศข้างนอกลมมันเย็นหน่อย นี่ อันนี้บรรยากาศบ่อหลังหลังออฟฟิศนะ ใครขึ้นไปเปิดหน้าต่างมาแล้ววะเนี่ย ข้างบนเปิดหน้าต่างแล้วยังเออ แล้วลืมปิดเหรอ
ลืมปิด เปิดเมื่อเช้า ดีที่ฝนไม่ตก
อ๋อ
ตกเด้อเมื่อคืนนี้ก็ตก เอาตกเหรอที่นี่
อยู่ในบ้านได้อยู่ไหมเสียงทำไมเสียงมันเบาๆวะอยู่ไหน
เพราะตรงนี้สบายดี
เออ
อ๋อข้างหลังไม่มีไฟเนาะข้างคืนไม่มีไฟ
ไฟนี่สว่างอยู่ ไฟมาเดี๋ยวเอาโซลาร์เซลล์มาติดตรงนี้สาดลงมา ต้องอยู่กลางคืนถึงจะเห็นว่าตรงนี้สว่าง
ตามปัญหา
ไม่ใช่ของเราห้องอาจารย์ซื้อตรงบ้านอาจารย์ตรงนี้เป็นของเขาไม่เกี่ยวกับเรา
อันนี้ก็ที่เขาเนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ย
ใช่เนี่ยก็ของเขา
แต่เขาให้
เขาให้เราใช้ได้
อ๋อ
ความเป็นจริงตรงนี้เป็นที่เขาหมดเลยของเราแค่สุดแค่ขอบนี้ เนี่ยแค่เสาหลักหมุด
แบบเป็นทางการ อ๋อบ้านแค่เสาหลักหมุด
ใช่
อาจารย์
ทั้งหมดเลยหน้าบ้านแค่สารหมดที่เหลือเป็นของเจ้าของที่บ่อหมดเลย
อาจารย์ขาอิฐหมอนนี่ไม่มีอะไรกั้นเหรอคะ
เนี่ย เขากั้นแล้วเขาใช้เทปูน
อ๋อ ก็ว่าอยู่
อันเนี้ยบ้านเจ้าของเนี่ยที่เลี้ยงหงเลี้ยงห่านเนี่ย เนี่ยบ้านเจ้าของบ่อทั้งหมด
ที่เป็นสีฟ้าเนี่ย
แสดงว่ามีหลายตัว
แปดตัว ขาวสี่ดำสี่
แล้วก็มีเป็ดมีห่าน
คือบ้านหลังนี้เป็นร่างบ้านหลังเก่าหรือว่าซื้อใหม่
เป็นบ้านหลังเก่า ซื้อใหม่ ก็คือซื้อนั่นแหละไม่ใช่บ้านอาจารย์ ซื้อมาทำใหม่
มะละกอ
สวัสดีขอบคุณนะคะ
สุกคาต้นเลยมะละกอ
ของเราหรือเปล่า คนนะคะ
ไม่ใช่
ได้ปีอย่างดี
ดีไหมดีอยู่นะ